สวัสดีครับวันนี้เราพาทุกท่านมาชมหมอกนะครับที่ภูผาหมวกภูผาผาหนองครับที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับนี่ครับโอ้โหตอนนี้นะครับเวลาเก้าโมงเช้านะครับหมอกยังเยอะอยู่เลยนะครับนี่ครับสวยงามนะครับฝั่งนู้นเป็นฝั่งประเทศลาวนะครับเป็นการชมหมอกสองแผ่นดินนะครับมาหมอกฝั่งประเทศไทยและประเทศลาวนะครับอันนี้ฝั่งประเทศไทยนะครับนี่ครับยาวนี้ฝั่งพี่น้องประเทศลาวนะครับก็หมอกก็มีถึงสิบโมงนะครับประมาณสิบโมงตอนนี้เก้าโมงนะครับก็ยังเต็มอยู่ตอนนี้ก็หมอกกำลังฟูแล้วก็เริ่มจะจางหายไปนะครับช่วงสิบโมงนะครับ
Do it.
ตรงนี้จะมีเกือบทุกวันนะครับหมอกนะครับตรงนี้จะมีหมอกเกือบทุกวันครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ